เอาละครับพบกับพี่หมอ Doctor Car ในช่วงที่ 2 ของรายการครับช่วงนี้เป็นช่วงไฮไลท์เลยครับที่รถของท่านจะวิ่งลุยน้ำและเจอน้ำท่วมถ้าน้ำเกินครึ่งล้ออย่าวิ่งดีกว่าครับถ้าเกิดว่าจำเป็นจริงๆที่จะต้องเดินทางหรือว่ามีคนบีบแตรไล่ตามหลังมาอันนี้ก็เป็นเหตุสุดวิสัยครับที่จะต้องขับรถลุยน้ำไปนั่นแหละครับคือสิ่งที่อันตรายมากๆและข้อสำคัญที่สุดท่านที่ใช้รถลุยน้ำนะครับถ้าเป็นเครื่องยนต์เบนซินก็ต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะดับอยู่กลางถนนได้นะครับส่วนดีเซลนั้นก็มีโอกาสที่จะรอดได้เหมือนกันแต่ก็ไม่เสมอไปครับ ถ้าเป็นรถกระบะรถอเนกประสงค์อาจจะสูงหน่อยรถ PPV รถ SUV นะครับพวกนี้อาจจะสูงหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าถนนแคบและน้ำท่วมนั้นเกินครึ่งล้ออันตรายมากๆครับเพราะว่าเวลาที่ท่านวิ่งเข้าซอยเล็กๆแล้วเจอรถที่วิ่งลุยน้ำสวนกัน นั่นคือคลื่นนะครับ คลื่นที่กันชนหน้าเนี่ยเวลาวิ่งปุ๊บเนี่ยจะดันน้ำให้สูงขึ้น นะครับก็จะกลายเป็นคลื่นคลื่นของฝั่งตรงข้ามนั้นจะมาปะทะเรา ที่กระจังหน้ารถ นี่แหละครับตรงนี้แหละครับที่ทำให้เครื่องยนต์นั้นใช้ระบบดูดอัดระเบิดคายก็คือมีการดูดอากาศเข้าไปอัดขึ้นมาลูกสูบอัดขึ้นมานะครับแล้วก็จุดระเบิดด้วยหัวเทียนหรือว่าใช้กำลังอัด จุดระเบิดนะครับและก็คายไอเสียออกท่อไอเสียไปเลย ในช่วงที่จังหวะดูดนี่แหละครับ เพื่อที่จะดูดเอาออกซิเจนเข้าไปในห้องเผาไหม้ของเครื่องยนต์ เครื่องยนต์นั้นต้องการออกซิเจนมากๆครับในการเผาไหม้ นะครับเขาถึงมี turbocharger ถึงมี supercharge นะครับเพื่อที่จะดูดเอาออกซิเจนเข้าไป ในห้องเผาไหม้ในจังหวะของเครื่องยนต์ที่เป็นระบบ4จังหวะก็คือดูดอัดระเบิดคายนะครับก็คือจะดูดเอาอากาศไอดีเข้าทางกระจังหน้ารถแล้วก็เข้าไปกองสิ่งสกปรกโดยผ่านกองอากาศนะครับพวกฝุ่นละอองทรายอะไรพวกนี้ก็จะอยู่ที่กองอากาศ น้ำที่เป็นคลื่น ต้องบอกว่ายิ่งวิ่งแรงยิ่งเป็นคลื่นปะทะเลยครับมันเข้าไปแทนอากาศแล้วนี่แหละครับคือตัวที่น้ำนั้นพอถูกดูดเข้าไปแทนอากาศปุ๊บนี่ เครื่องยนต์ หรือว่าภายในลูกสูบเขาคิดว่าเป็นอากาศออกซิเจนเขาก็ดูดน้ำลงไปพอดูดน้ำลงไปปุ๊บน้ำไม่เผาไหม้ครับก็จะอยู่ในห้องเผาไหม้ของหัวลูกสูบจะเป็นกำลังอัดหรือว่าในระบบคายก็เจอน้ำเข้าไปทำให้มีการย้อนกลับนั่นคือ ลูกสูบทะลุออกเสื้อสูบนะครับลูกสูบออกมามองโลกเครื่องน็อกเครื่องพังกันนี่แหละครับคือสิ่งที่ เป็นกันเยอะมากที่รถลุยน้ำท่วมพบกันได้ใหม่พี่หมอจะซ่อมรถให้เห็นในอาทิตย์หน้ามีอะไรบ้างอย่าพลาดคอยติดตามชมครับ